สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้งครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันมี ค่ำคืนวันนี้ผมมีมาฝากสองคลิปนะครับ คลิปแรกนี้จะขอเน้นๆไปที่ลีกหลักที่สนใจที่สุด ก็คือพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งค่ำคืนวันนี้แข่งขันกันหลายคู่เหลือเกิน แต่คัดมาแล้วครับ เหลือเพียงแค่สามคู่เท่านั้นครับ และเป็นเรทระดับความมั่นใจ สิบ ดาวล้วนๆ แต่มันจะสิบดาวฝั่งไหนอย่างไร เดี๋ยวต้องไปตามดูกัน ไม่ว่าจะเป็นเกมระหว่างนิวคาสเซิลกับแอสตันวิลล่า ไบรตันกับเชลซี ลิเวอร์พูลกับลีด ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง และขอฝากครับทุกท่านท่านเลย ที่เข้ามารับชมรับฟัง อยากให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ก่อนเลย มาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปเกมคู่แรกครับ นิวคาสเซิลกับแอสตันวิลล่า เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ แข่งขันกันตอนสามทุ่มตรง สนนราคาให้นิวคาสเซิลเป็นต่อที่ครึ่งลูก นิวคาสเซิลและแอสตันวิลล่านะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมที่มีชื่อชั้นทีมระดับใกล้เคียงกัน เพียงแต่ที่ผ่านมานั้น ผลงานอาจจะแตกต่างกันค่อนข้างมากพอสมควร ปัจจุบันเนี่ยนิวคาสเซิลเนี่ย ทำไปทำมาเนี่ย ทะยานขึ้นไปอยู่อันดับที่สี่ของตารางนะครับ มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คะแนน อยู่ในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ นิวคาสเซิลอ่ะ ส่วนทางทีมเยือนแอสตันวิลล่านะครับ อยู่อันดับที่ สิบห้า ของตาราง มีอยู่ สิบสอง คะแนน แต่อย่างไรก็ตาม ในส่วนของนิวคาสเซิลเนี่ยเราเข้าใจได้ว่าพวกเขา มีลูกเกมที่ดีมาได้สักพักใหญ่ๆแล้ว เพียงแต่ว่าผลการแข่งขันเนี่ย มันอาจจะไม่จบอย่างที่อย่างที่ลูกเกมมันเป็น แต่ในขณะที่แอสตันวิลล่าเนี่ย พูดได้เต็มปากเลยว่าเล่นไล่กุนซือ เล่นไล่กุนซือมาโดยตลอด ซึ่งเราเองก็คงไม่ทราบได้หรอก แต่ความจะทราบก็คือเมื่อไล่ออกไปแล้ว และโชว์ฟอร์มดีในเกมล่าสุด เรียกว่าเล่นเป็นคนละทีม เราถึงเข้าใจได้ว่า อ๋อ ที่ผ่านมาไม่เต็มที่ เพราะนั้นเกมนี้จะเป็นการเจอกันระหว่างสองทีมที่ ใช้คำว่าน่าจะฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่แหละ มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ เริ่มที่นิวคาสเซิลก่อน ผลงานห้าเกมหลังสุดครับ ชนะสี่เสมอหนึ่ง เห็นแล้วก็ต้องบอกว่าสมควรแล้วแหละ ที่ขึ้นไปอยู่หลังอันดับที่สี่ มีลุ้นพื้นที่ยุโรปนะ และน่าจะมีลุ้นแบบยาวๆต่อเนื่องด้วย เพราะฟอร์มค่อนข้างจะ สม่ำเสมอมาก ในแง่การลงทุนต้องบอกว่ายอดเยี่ยมสุดๆ เพราะทำกำไรได้ถึงห้าเกมติด เรียกว่าใครตามนิวคาสเซิลเนี่ยเห็นเงียบๆไม่ค่อยมี ข่าวสารอะไรมากมาย นะ ย่องย่องมาแล้วก็หยิบชิ้นปลามันไปกินแบบนี้บอกเลยว่ามีแต่รวยกับรวยครับพอตามนิวคาสเซิล ส่วนแอสตันวิลล่าก็อย่างที่บอกครับว่าพวกเขา ฟอร์มที่ผ่านมาเนี่ยจะใช้คำว่าหลอกตาได้ไหม ก็อาจจะพูดได้ครึ่งครึ่งกลางๆนะเพราะที่แน่ๆนะมั่นใจแล้วว่าพวกเขาตั้งใจเล่นไล่กุนซือจริงๆ เพราะเมื่อไล่เจอราร์ดออกไปแล้ว สิ่งที่ตามมาคือแอสตันวิลล่าเปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ดไปถึง สี่ศูนย์ ชนะนั้นไม่แปลกครับแต่รูปเกมเนี่ยมันคนละเรื่องกับไอ้ไอ้ทีมที่มันไปแพ้ฟูลแลมเลยอะ หรือแม้กระทั่งทีมที่แพ้เชลซีอะ คนละเรื่องเลยจริงๆ แต่อย่างไรก็ตามครับถ้าว่ากันตามเนื้องานตอนนี้คือพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สอง ก็อยู่ในฟอร์มปานกลาง ในแง่การลงทุนกำไรสองเกมขาดทุนสามเกมหักลบกับหนี้แล้วก็บาดเจ็บ เพราะนั้นเทียบกับนิวคาสเซิลตอนนี้ในแง่ของผลงานก็ดูเป็นรองในแง่ของการลงทุนก็ยิ่งแตกต่างกันเยอะนะนิวดีกว่า ส่วนสถิติการเจอกันห้าครั้งที่ผ่านมา ปรากฏว่านิวคาสเซิลชนะหนึ่งครั้งแอสตันวิลล่าชนะสองครั้งเสมอกันไปสองครั้ง ก็ดูแล้วถ้าเทียบกันผลงานต่อผลงานก็ดูไม่ได้เหลื่อมล้ำอะไรกันมากมาย แต่ถ้าเทียบกันเรื่องของ มีราคาต่อรองเกิดขึ้นก็ อาจจะเป็นแอสตันวิลล่าดูดีกว่าอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะในเรื่องของสถิติการเจอกัน แต่เอาเป็นว่าภาพรวมในเรื่องของข้อมูลพื้นฐานเนี่ย คงต้องยกให้นิวคาสเซิลดีกว่าในนาทีนี้ครับไม่ว่าจะอันดับและคะแนนในตารางฟอร์มการเล่นการลงเล่นในบ้าน ผลงานห้าเกมหลังการลงทุนนะคงต้องยกให้นิวคาสเซิล มาส่องพูดูแฮนดิแคปครับวันนี้บรรดาห้าเจ้าท็อปเขามองเกมคู่นี้ไว้ว่าอย่างไร ก็จะบอกว่าในส่วนของราคาพู เจ้าเลือกปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านชนะ และปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเสมอและปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือนชนะ ค่อนข้างจะเลือกข้างเลือกฝั่งเลือกฝาชัดเจนนะครับก็คือช่องเจ้าบ้านชนะ มั่นใจนิวคาสเซิล ตัวแฮนดิแคปราคาครึ่งลูก เรทนี้ก็คือครึ่งขาว ซึ่งตัวเลขที่จ่ายอยู่ตอนนี้คือ หนึ่งจุดแปดศูนย์ หนึ่งจุดเจ็ดหก หนึ่งจุดแปดหนึ่ง แทบจะไม่มีน้ำล้นเลยและเจ้าทั้งห้ารายก็ปรับราคาลดลงหมดเลยในฝั่งฝั่งบนต่อ ค่อนข้างเชื่อมั่นและมั่นใจกับนิวคาสเซิลมากว่าจะเก็บชัยชนะเก็บกินแฮนดิแคปนี้ได้ในขณะที่บอลรอง ก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยทั้งห้ารายเพราะนั้นตัวพูตัวแฮนดิแคปเป็นเอกฉันท์ครับยืนอยู่ฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิล บวกกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่นี้ที่นิวคาสเซิลก็ดูเหลื่อมล้ำกว่า วางใส่ต่อสาลิกาดงลงเป็นยิงครับจัดนิวคาสเซิล ไปเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่ง มาคู่ต่อไปครับเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปครับไบรตันกับเชลซี ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแข่งขันสามทุ่มตรง สนนราคาให้ทีมเยือนเชลซีบุกมาต่อที่ปอปาลบห้า ก็ต้องบอกนะครับว่านี่คือราคาไหลต่อนะครับบางท่านอาจจะบอกโอ้ย เชลซีทีมใหญ่ทีมหัวตารางต่อปอปาถูกจังแถมตบลบห้า ราคาแบบนี้มันราคาบอลผ้าป่าหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับราคาปอปาลบห้านี่ราคาไหลต่อแล้วนะเพราะเดิมทีจริงๆเชลซีมันต่อแค่เสมอ เสมอเชลซีเท่านั้น ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะมันก็มีคำตอบในตัวของมันครับ ปัจจุบันนะครับต้องบอกว่าไบรตันเนี่ยเห็นฟอร์มลู่ๆถูกๆกลางๆไม่ค่อย work เท่าไหร่ในช่วงหลัง แต่พวกเขาก็อยู่อันดับที่เก้าของตารางนะครับมีอยู่สิบห้าคะแนน ในขณะที่เชลซีอยู่อันดับที่ห้าของตารางมีอยู่ยี่สิบเอ็ดคะแนน ก็เรียกง่ายๆครับว่าไบรตันเนี่ย มาฟอร์มแผ่วลงในช่วงนี้แหละ ที่พวกเขาแทบจะเก็บชัยชนะไม่ได้เลย นะส่วนหนึ่งก็ถือว่า เอ่อก็น่าเห็นใจนะเป็นทีมเล็กๆแล้วก็มีการ เอ่อ เปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะภายในทีมก็เลยส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นไปเลย ห้าเกมหลังสุดเนี่ย ไบรตันไม่ชนะเลยครับเสมอสองแพ้สามก็ต้องบอกว่าไม่ดี ไม่ดีเอาซะเลยแหละ ถ้าเทียบกับที่พวกเขาเคยทำได้อะ เรียกว่าทำได้ดีขนาดมันยืนอยู่ครึ่งตารางบนได้อะแต่มันหายไปไหนไม่รู้อะ ในแง่การลงทุนครับก็ กินราคาได้แค่เกมเดียว นะคือเกมที่บุกไปเสมอลิเวอร์พูลนะยืนอยู่ในฐานะบอลรอง ที่เหลือนั้นขาดทุนหมดเลยเพราะนั้นหากล้มกบนี่แล้วบาดเจ็บเข้าเนื้อเต็มๆสำหรับไบรตัน ส่วนทางเชลซี ก็ยังเป็นทีมใหญ่ที่ยืนในมาตรฐานที่ ดูดีเหมือนเคย ห้าเกมหลังสุดชนะสามเสมอสอง นะเสมอสองเกมก็มีเสมอเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แบบที่น่าชนะเพราะว่า ได้จุดโทษนำไปก่อนในช่วงท้ายเกมแต่ก็ดันไปโดนนาทีบาป แมนยูหม่งเข้าไปตีเสมอ แล้วก็มีเกมหนึ่งคือบุกไปเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดซึ่งเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีอยู่แล้ว นะ ล่าสุดสดๆร้อนๆคือบุกไปเอาชนะไฟหมวกในยูในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับทำให้ สถานการณ์ผ่านเข้ารอบของเชลซีนั้น สบายอกสบายใจแบบที่เรียบร้อยในแง่การลงทุนครับก็ทำกำไรไปได้สามเกมขาดทุนสองเกม หักลบกบหนี้แล้วก็ถือว่า พอมีค่าข้าวพอมีค่าขนมอยู่เหมือนกันครับสำหรับเชลซี เพราะนั้นเทียบผลงานกันเทียบงานลงทุนกันเชลซีดูดีกว่าอย่างแน่นอนนะและนั่นอาจหมายรวมถึงชื่อชั้นทีมอันดับและคะแนนในตารางด้วยแต่ความเสียเปรียบของเชลซีคือเกมนี้ต้องออกมาเยือน ในลักษณะที่ว่าเพิ่งผ่านเกมเยือนในเวทียุโรปมานะไปเยือนซัลซ์บวร์กนะแล้ววันนี้มาเยือนอีกนะก็พละกำลังอาจจะมีปัญหาบ้างเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามครับนี่คือเหตุผลหลัก ที่ทำให้ราคาเชลซีเดิมทีเปิดมามีแค่เสมอ ก่อนที่จะไหลมาอยู่ที่ปอปาลบห้า คือการเจอกันห้าครั้งหลังสุดปรากฏว่า เชลซีบุกเอาชนะไบรตันได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับ ที่เหลือ จบด้วยการเสมอหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือเกมเยือน เรียกว่าไบรตันเป็นทีม ตัวแสบของเชลซีเลยก็ว่าได้ ชอบฉกคะแนนแบ่งคะแนนจากเชลซีได้เป็นประจำ ทำให้เชลซีต้องมีสะดุดสะอึกนะครับเวลาเจอไบรตัน และนี่คือเหตุผลสำคัญจริงๆที่ทำให้ราคามันแค่เสมอเชลซีก่อนที่จะไหลต่ออย่างที่บอก เพราะนั้นอย่างไรก็ตามครับในเรื่องของข้อมูลพื้นฐาน ตรงนี้ นะไม่ว่าจะเป็นภาพรวมของผลงานห้าเกมการลงทุนสถิติการเจอกัน สรุปแล้วก็ยังดูเป็นทางเชลซีเหลื่อมล้ำกว่านะ มาส่องพูดูแฮนดิแคปครับวันนี้ราคาพูแฮนดิแคปบรรดาห้าจุดท็อป มองเกมคู่นี้ไว้ว่าอย่างไรกันบ้างครับก็ต้องบอกว่าในส่วนของราคาพู วันนี้เจ้ายังคงยืนยันมั่นอกมั่นใจในฝั่งทีมเยือนเชลซี ปรับราคาลดลงหมดเลยทั้งห้าทั้งห้ารายนะ ปรับลดลงหมดเลย ในขณะที่ช่วงเสมอมีสองรายปรับลดลงสามรายปรับเพิ่มขึ้น นะก็ยังมีเจ้าถึงสองรายที่แอบติดแอบกังวลในโอกาสเสมออยู่ไม่น้อย นะไม่ได้แบบเขียวทั้งหมดแต่อะไรก็ตามครับโอกาสที่เจ้าบ้านจะชนะนั้นเจ้าคงไม่เชื่อเลย เพราะปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลยในช่องของเจ้าบ้านไบรตัน เพราะนั้นตัวราคาพู ยืนเน้นๆอยู่ที่ฝั่งทีมเยือนเป็นหลัก แฮนดิแคปครับราคาไหลต่อไปแล้วปอปาลบห้า นะซึ่งในเรทปอปาลบห้านี้ดูฝั่งฝั่งบอลต่อนะทีมนอกบ้านไปต่อทีมในบ้าน อย่างเชลซีเจ้ายังคงเชื่อใจครับ ว่าเชลซีมีโอกาสจะกินราคาปอปานี้ได้อย่างชัดเจนมากกว่า จึงปรับราคาลดลงทั้งห้ารายลดลงหมดเลย ในขณะที่ช่องทีมช่องทีมเจ้าบ้านบอลรอง นะที่ชอบทำแสบกับเชลซีวันนี้ เจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยครับไม่เชื่อว่าจะ ชนะราคาปอปานี้ได้ โดยเฉพาะแม้จะเป็นโอกาสเสมอที่ชอบเหลือเกินดูแล้ว ก็น่าจะเกิดขึ้นยาก เพราะนั้นตัวพูตัวแฮนดิแคปยืนอยู่ฝั่งเชลซีครับ นะจะชนะพร้อมกินแฮนดิแคปนี้ได้ บวกกับ ข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่แล้ว จัดไปครับอยู่ต่อเชลซีครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่สองครับมั่นใจครับว่าเชลซีดีพอที่จะบุกไปเอาชนะไบรตันได้ และถ้าพลาดเสมอเสียหูเท่านั้น ก็ยังถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะ เพราะถ้ามันเสียมันเสียแค่ครึ่งเดียวแต่ได้มันได้เต็มอ่ะ ยังไงก็คุ้มครับอยู่เชลซี มาคู่สุดท้ายครับ เช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปครับ เป็นเกมคู่ดึกสุดครับ ลิเวอร์พูลกับลีด นะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ไปเตะกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้าในวันเสาร์ สนนราคาให้ลิเวอร์พูลต่อที่ลูกครึ่งครบสองลบห้า เป็นราคาไหลต่อนะครับราคาเดิมลิเวอร์พูลต่อลูกครึ่งลูกครึ่งขาว แล้วก็ขยับมาเป็นลูกครึ่งครบสองลบห้านะครับ ลิเวอร์พูลกับลีด ลิเวอร์พูลนะครับปัจจุบันอยู่อันดับที่ อ่า อยู่อันดับที่แปดของตารางนะครับมีอยู่สิบหกคะแนน ในขณะที่ลีดนะครับอยู่อันดับที่สิบแปดของตาราง มีอยู่เก้าคะแนน ก็ ถือว่า ตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลอยู่ก็ไม่ไม่ได้ดูดีไม่ได้ดูคู่ควรกับพวกเขาสักเท่าไหร่นะ มันบ่งบอกว่าลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ก็ไม่ค่อย คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่ในขณะที่ลีดนี่ก็ยังจมอยู่โซนท้ายตาราง ต่อไป สถานการณ์ตอนนี้ครับลิเวอร์พูลเอง ก็คงต้องมาตั้งหน้าตั้งตาครับขยับผลงานในเกมลีกให้ดีขึ้นนะ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยพวกเขาผ่านฉลุย แม้ส่งสำรองลงเล่นมาสองเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเจอเรนเจอร์ก็ดันชนะได้ เจ็ดหนึ่ง เกมต่อมามาเยือนอาแจกก็ผสมลงเล่นก็จะชนะไปถึง สามศูนย์ แต่พอในเกมลีก ที่พวกเขาเนื้อเนื้อเน้นๆก็ดูจะหืดจับ ไม่ว่าจะเป็นการชนะเวสต์แฮม หนึ่งศูนย์ คือชนะแมนซิตี้ หนึ่งศูนย์ เนี่ยดูดีมากใครๆก็บอกลิเวอร์พูลกลับมาแล้ว แต่เกมต่อมาเบียดชนะเวสต์แฮมเนี่ยเริ่มไม่มั่นใจ และล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้ฟอเรสต์ทีมโซนท้ายตารางเนี่ยโอ้โหอาการหนักเลย นะอาการหนักเลยจริงๆ ตอนนี้ลิเวอร์พูลต้องกู้ศรัทธาในเกมลีกก่อนครับวันนี้กลับมาลงเล่นในบ้าน ต้องพยายามมองหาสามคะแนนเต็มเท่านั้น ผลงานภาพรวมยังโอเคครับชนะสี่แพ้หนึ่ง ในแง่การลงทุนทำกำไรสามเกมขาดทุนหนึ่งเกมครึ่งนะหักลบกลบหนี้แล้วมีกำไรครับมีค่ากับข้าวซื้อขนมกินได้สบายๆไม่มีปัญหาในภาพรวมนะ ส่วนทางลีดครับตอนนี้ไปจมอยู่โซนท้ายตารางแล้ว อันดับสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยมีเก้าคะแนนเท่ากันหมดแตกต่างแค่เรื่องของประตูได้เสีย เพราะนั้นบอกเลยว่าพวกเขาก็ไม่แตกต่างอะไรจากทีมบ๊วยของตารางหรอก ผลงานห้าเกมหลังสุดเสมอหนึ่งแพ้สี่ นะย่ำแย่สุดๆในแง่การลงทุนนั้นไม่มีกำไรเลยขาดทุนทุกเกม เรียกว่ามีบัตรเครดิต สี่ห้า ใบก็รูดหมดอะสำหรับลีดถ้าใครตามนะ ผมเชื่อว่าน้อยคนแล้วแหละที่จะตาม ขนาดลงเล่นในบ้านล่าสุดเจอกับฟูแล่ม ก็ยังอุตส่าห์แพ้กับฟูแล่มไปสามประตูต่อสอง นะดูทรงแล้วเกมรับนี่มีปัญหาเยอะเหลือเกิน ในขณะที่เกมรุกก็แล้วแต่วันบางวันทำดีก็ดีบางวันทำแย่ก็ เลอะเทอะไปเลยนะสำหรับลีด เทียบผลงานแล้วก็แน่นอนเลยครับลิเวอร์พูลดูดีกว่าทั้งภาพรวมทั้งการลงทุนเด่นชัด การเจอกันสถิติการเจอกันห้าครั้งที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็ดูดีกว่า ชนะไปถึงสี่ครั้งเสมอหนึ่งครั้ง และถ้า พูดว่าราคาลูกครึ่งควบสอง ในสี่ครั้งที่ชนะนั้น มีเพียงแค่ครั้งเดียวที่ยิงไม่ขาด กินราคานี้ได้นะคือเกมที่ชนะลีด สี่สาม แต่เจอกับลีดทีไรต้องบอกเลยครับว่าลิเวอร์พูลใส่ประตูเยอะเหลือเกิน เกมนี้ถือว่าน่าสนใจครับ พอล่าสุดที่เจอกันมาลงเล่นในบ้านลิเวอร์พูล ชนะลีดไปถึงหกประตูต่อศูนย์ เพราะนั้นแน่นอนครับในข้อมูลภาพรวมตรงนี้ ทั้งข้อมูล ผลงานการลงทุนสถิติการเจอกันอันดับและคะแนนเกรดบอลชั้นทีมลิเวอร์พูลดูดีกว่าหมดเลย มาส่องพูลดูแฮนดิแคปครับแล้ววันนี้บรรดาห้าเจ้าท็อป มองเกมคู่นี้ไว้อย่างไร นะอยู่ฝั่งไหน เจ้ายังคงเชื่อใจครับว่าวันนี้ลิเวอร์พูลจะคืนฝักคืนฟอร์ม นะจากกู้หน้าครับจากที่แพ้ฟอเรสต์ในลีกวันนี้จะกลับมาชนะได้อย่างแน่นอน เจ้าปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเสมอและเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือน ตัวแฮนดิแคปเองผมก็เลือกดูที่ราคาแพงสุดคือลูกครึ่งควบสอง ลบห้า ซึ่งตอนนี้มีหนึ่งเจ้าหนึ่งหนึ่งเจ้านะ ปิดราคาไปแล้ว เหลืออีกสี่รายครับก็เหลืออีกสี่รายท็อปนี่เลือกเจ้าบ้านลิเวอร์พูลกินราคาแฮนดิแคปนี้ได้ครบถ้วนนะเพราะปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องบอลต่อ ในขณะที่ช่องบอลรองก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย ก็เรียกว่าเจ้าอย่างเชื่อใจว่าลิเวอร์พูลนอกจากจะชนะแล้วเกมนี้จะชนะขาดได้ด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้บวกกับข้อมูลพื้นฐาน คงต้องวางใส่ต่อลิเวอร์พูลครับเป็นของแพงของดี ทีเด็ดตัวดึกทีเด็ดเน้นสุดสิบดาวตัวสุดท้ายของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ค่ำคืนวันนี้ นั่นคือทั้งหมดสามคู่ครับสิบดาวล้วนๆนะก็ขอให้เราโชคดีครับเจอกันทีในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ